อ่าอยู่แล้วไหม
อยู่นู่นหลบมาเร็ว
โอ้หลับมาแล้วกู
นู่นนู่นตายตายตาย
มาเลย
เราไปกันต่อทุกคนไปกันพึ่งไปกันพึ่ง
ไปกันต่อนี่ไปไหน
ไปกันพึ่ง บวชเด็ดเด็ดเพทุกคนเลยแรงนี้ไปไปกันต่อ
อ๋อตรงนี้ไม่มี
ยาวเลยเว้ย ปลากัดร่องคลอง
พบไหมกู
ไม่มีเลยครับฟอง
ตัวไปเลย
ถูกไปเลยดิ
มีเชือกเงียบไป
มีมีมีเจือนะ
หน้ากูเหยียบฟองแตกไปแล้วมั้ง ตั้งดินแต่ว่าอะไรตรง มันอยู่ใกล้ๆนี้
นี่ที่บันนี่นะนะ
มันมัน ที่มันเพิ่มจ่าวันนี้อ่ะ
ลง
ไม่มีมันจ่ากี่ออก
ไม่วัดด้วยเราอ่ะ
ปวดเหรอ
คือนานั้นนั้น
หน้าตักเลยตรงนั้นมีปลาตักเออเหยียบลงไป เหมือนว่าหน้ายังคู่เออ มีไหม
มาเงียบกริบ
มีมีมีตูดมันจ่า
ตูดอ่ะ
ใช่ใช่ มันพบไหม
ฝั่งนั้นเงียบกริบไปแล้ว
เห็นว่าย่านี่สวย
ต้องต้องแควกต่อเนี่ย
ย่านี่สวย รอยย่านี่รกหนัดกู รอยรกหนัด รอยรกหนัด
โอ้โหเลยไม่เห็นเลยเว้ย
เออไม่มีไม่เห็นมันนี่เลย ไม่เห็นมันนี่ตั้งแดงเลย
ลงไปกลางกลางเลยเงียบ
ไม่ ปลาปลาปลา เทนครูเทน
ใส่ได้ยังวะเนี่ย มันเป็นอะไรอ่ะ
มันเป็นไงล่ะว้าพบแล้วจริงครูมาเลย บอกแล้วครูไม่เชื่อนุ
ครบแล้วครบแล้ว
โอ้โหนุครูเลยนุ
อยู่ในรู
นุทุกคนอยู่ในรูนุ
โอ้โหนู่นรอยเก่า
ตัวเด็ดลาวครูอะไรตรง
อืมนู่น
ตักเลยไหม เห็นไหมครูมาถือมา นั่นน่ะ
เอาจ้วงไปเลย
อันนั้นทุกคน นั่นน่ะ โอเคเอาเราไป ถือไว้นะ
เอาจ้วงไปเลย
ขอชม
ขอชมนะ
ขอชมขอชม ขอชม
วับกลับไป
วับห้าไปประชุม
ไปประชุม เรียบร้อยมันเงียบไม่ค่อย
วอร์ดแรกไปประชุม
มันเงียบไม่ค่อยให้ปลาไปประชุมจริงๆกัน เดี๋ยวมันไปประชุมตัวนี้
มันยังไม่ว่างเลยวันนี้ไปเรียน
อืม ผมบอกแล้ว
แมงลัก
ให้โทรไปก่อนไม่เชื่อ เอาไหมเอาไหม
โทรไปก่อน เสียดายไหม
ยอม
ยังลูกมัน ตัวพื้อไม่มีที่ตัวพื้อ มังลันมันพื้อเงียบไปแล้ว
ผมคัดครับผมคัด
ผมกัดผมกัด
หล่นศูนย์ไปตัวนึงเสียดายนะ อย่าเจอบอลหนุกคนเยอะนะ
เราต้องเจอมั่งไง เราต้องแกวกมั่งไงเหมือนกัน นี่ร่องมันนี่น่ามีนั่นนี่โหวต เหยียดเจอโหวตคนเดียวเลยสี่โหวต เจอมั่งที่วอดนะ ไม่เห็นเลยทุกคนวอด วอดวอด บังลันเลวอดเป็นไม้เหรอ ไหน พบไปแล้วบังเหยียดพบไปแล้ว เดี๋ยวแป๊บแป๊บบังเหยียดจ้ากันไป
มาเลยไม้เด็ด มาเลยไม้เด็ดตาวอดไปทุกคนดูเดี๋ยวแม่ใจดูวอดมา มาดูวอด นู่น
ในยุงใน
นู่นวอด
อยู่กลางกลางแล้วนะ
เออใช่ เอาถือมึงจ้ากู
ไต่ถุงไต่ไต่ถุง
ไม่ไม่หายอย่างนั้นต้อง หน้าวอดอยู่นั้นทุกคนโอเคไป
อืม
แกวกแล้วพบแกวกแล้วพบ
ขอชมขอชมบางอย่าง
อ๋อขอชมขอชมบังเหยียดเอา
ขอชมขอชม
ขอให้ไม่ไปประชุม
เอาเลยตัวมัน
ติดธุระไหม
ไม่รู้วันไหน อ้นโลบัดนี่แกตายเลย
โอ้โหเนี่ยนะ
จะพูดเลยกู แปลกู
ของเต้เลย
เพิ่มบ้าง ตรงแยกเลยกูตรงแยกเลยได้อยู่ตัวนี้แก้มเต้นเลย ดูก่อน
เกมทันเลยอืม
อืมมันโลบัดใช่ไหมกู
สวยมาก
สวยไหมมึงอยากเรา
สวย
ให้อะไรในมือเด็ดเอา
เอาอะไรในมือ
อืม
อืมทุกคนเดี๋ยว
มันโลเลย
อืม
อัน
อืม
ลอก
อืม
เต็มเลยกูเต็มเบ้งเลย
อืม เต็มเลยเต็มบีงเลย
ปลาฟอด
อืม
อือหือ
เด็ดไหมครับ เด็ดไหมครับ
อืม
เด็ดครับไปดูคลิปเต็มในช่องมังเงียดเชปกาเจ็ดไปจิเป้ง
ไปต่อไปต่อบางเหยียดพบห้าวอตเลย
ได้มาถามตัวเลยเนาะ
อืมเราไม่ทีอะ
กูพบบอเลย จริงเหรอ เฮ้ย
เกือบยักหลังมา
เกือบจากหลังเลย เงียบว่าแกวกดีๆพวกเลย แต่ว่า
แต่ว่า
แต่ว่าน่าจะคาดการ
ถ้าการผิดเหรอ
ไม่ถูกเดี๋ยวเงียบเลยก่อน
เดินหมวดดีกว่า
บางบางลันลุงแต่ว่าบางลันลุงไม่ไม่นั่นเนี่ย
จริงเหรอ
อืม
นี่นี่นะมันใหญ่
บางลันตีรกๆไม่ยอมแกวกอ่ะ
อ๋อ แม่นอยู่อัดข้างบนดิ
อืม
นี่ถ้าแหวกได้นะอย่ามีเยอะเลยบัง
ใช่ใช่เห็นว่า
อืม
เพราะปลามันกำลังทำไข่อยู่พอดี
รือนู่หัวเราะอยู่คนเดียวได้หรอล้มให้เราปรัดปรัดวังให้เรา
ได้ปลาพอดีเลย
นี่ต้อง
ได้ไหม
มันจะเงี้ยเข้าไป
ตัวเอียด อันนี้เราก็เรียกปลากัดนี่ อันนี้ไม่ที่ก็เรียกปลากัด
เมมเต็มไหมล่ะ
มันเต็มไหมล่ะ
ไม่ถ่ายแล้ว
ครูเมมเต็มแล้วไม่ใช่บางรันเลย อัลล่ะครูว่าไรครูวะเราะ ปลัดวังเลย ตักเลยตักเลยปลัดวังเลยแล้ว
เด็ดเด็ดวันนี้เด็ดเรา
ดูมันเหยียดตะบอบในปาน
เลยบางผมถ่ายไม่ได้นะ
เลยเชื่อ
เมมเต็ม ไม่ได้เคลียร์คลิปเนี่ยเอาโทรศัพท์ออกเลย
เราปัดวังเราปัดวังเรียกก่อน
โอ้โหได้มาแล้วคู่เออขาไม่เรา
ตัวใหญ่บ้าง
ตัวใหญ่แล้ว
อืม เรียกของเราคู่
นี่นี่ครับถุงอยู่
เรียกสารเลยเราเป้าหมดเลยเรา
ไหน
ดูอ่ะ
ไม่ได้ถ่ายอ่ะ
โอ้โหตัวนี้ไปอยู่ห้องเย็นเนาะ
แล่กู
เนี่ย
เด็ดไหมกู
เนี่ยถ่ายตัวนี้
จริงเหรอ
อืม
ไม่ไม่ได้ไม่ได้อันนี้เถอะวะ
ไม่สวยกว่านะ
เด็ดกว่านี่เด็ดกว่าดูกู
เด็ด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 
อืม
เอาหมดในเนี่ยกูนี่ก็เรียกว่าหมดใน ของกูหมดนอก แรงนู้อืม
อืมไหนลายมือที่เนี่ย
นี่ฮืออืม
อืม
หยับไหม
ของเท
หยับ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 
อืมกี่ตัวแล้วเนี่ยไหนถ้ารูปนั้นเลย
สี่ฟอง
สี่ตัวฟองเด็ดเลย
ตัวนี้นะ
ตัวนี้โหลได้แล้วนะโอเกี้ยวไอ้ชู
เด็ดเลยนะ เนี่ยแก้มเต้นเลย
เขียวอัมพัน
อืม
ไปตามใหม่กันต่อบางร้าน
เขียวปี
บางนั้นไม่หลบได้เลยมั้ง
ตรงนี้ไม่มีเหรอกู
ย้ายหมายต่อ
ตรงนี้ไม่มีหวัดเหรอกู
มีนั่นแหละ
ไม่มีนะผมเดินดูแขวง
แต่
จริงเหรอ
ไม่มีเลยผมตาไม่ดีผมดูเลย
แต่ ตาไม่ดีเหมือนมังเหยียดยังวะ
อย่างนี้ของแท้ตาดีมาก
โอ้โห
ไหนไปเลยในทุ่งนั้นดิ
ไปเลยที่ผมเห็นว่าเรามาได้กันกู
เออเอาไปเราไปที่ว่า
เรียกมาลั่นเราไปดิ
คลิปคลิปก่อน
มาไล่มาไล่มาแล้ว
เสือขอบไปได้แล้วมึงลัน
เดี๋ยวว่าจะเดินหรอก ในทุ่งอยู่นี่ไหม เอาอยู่ด้วยอยู่ด้วย
นี่ก็ทุ่งเบอร์
ลบมามากี่หรอลบ
นี่ก็ทุ่งเบอร์เหยียดนี่
ฮะ ไม่หรอลบ
ไม่มีนี่น้ำเอง
แล้วมันอยู่ไหมกู
ไปเราไปเลยทุ่งกัน
แต่ว่ามันเข้าทุ่งได้ไหมเพราะว่าผมจ่าเรียกไว้
แต่ดิ เอามาลุ้นกัน เปิดดัวเปิดดัว แล้วมา
อ่า อ่าอยู่อะไรไหม
อยู่นู่นหลบมาเร็ว
โอ้หลับมาแล้วกู
นู่นนู่นตาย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 เก่งเก่งตายเก่งเก่ง
มาเลยอ่ะ ใจเย็น
จับเลยครับบังจับเลยไม่ได้
นู่นนู่นนอนนอนอยู่นู่นทุกคนนู่น
ๆถ่ายมันกันด้วย เออ
นี่วอร์ดนะ
ถ่ายมันกัน
แล้วนี่ อืม
เอา
โอ้โหหลบมาเฉยนะ
เจอแล้วทุกคนปลากัดอยู่ในวอร์ดนู้น
อืมอยู่ในวอร์ด
ใครอยากรู้ว่าได้ไม่ได้เข้าไปดูคลิปเต็มช่วงมึงเห็นใช่ปลากัดแต่ไปเจเป้งบอกเลยสุดยอด
อืม อืม
นี่ดูก่อนเดี๋ยวแป๊บนึง นี่ทุกคน นี่ทุกคน
อืม
ปลาอยู่ในทุ่งอยู่ในวอร์ด
ปลาอยู่ในทุ่งนั่นน่ะนู่นนี่วอร์ดนี่ปลาทุกคน
โอเค เข้าไปดูคลิปเต็มในช่องยูทูบบังเอิญที่ประกาศ
อืม
เอาจ้าถ่ายดิ
อืม
แน่นอน
แน่นอนนะ
ฮันนี่
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
มันจะออกแล้วนั่นมันจะ
ฮะ
บอกแล้วไง
ไม่ไม่
อ๋อนั่นอยู่นั่นทุกคน
นั่นน่ะอยู่อยู่ใต้นะ
นี่ทุกคนทุกคนนี่นี่
อืม
นี่คนนี่ทุกคนปลา
อืมนั่น
ปลาอยู่ในวอร์ด
อืมนั่น
อยู่ในทุ่งทุกคนโอเคไหมตากล้อง
อืม โอเค
นี่ทุกคนจะมาดูโอ้โห
อืม อืม
นี่ในพ่อพันธุ์เลยเขาเรียกน้องน้องอย่าเนาะ
ให้ยายหลวดได้แล้วให้ยายหลวด
ไม่หลวดรอจอง
โอ้หลงอืม
อือหือปลาวอร์ดสวยสวย
ปลาวอดรวยทุกคน
ปล่อยไหมตัวนี้ไม่ปล่อยเอาใส่ถุง
อืม
ครูเปิดถุงหน่อยครับ
นี่ถุงไหนเป้านี่ลวง
จริงเหรอ
อืม
แต่ไปจริงเป้งถุงเล็กถุงใหญ่
ถุงเล็ก
ได้ครับ เด็ดเลยครับไอ้มึงอย่าทำการเองก็เด็ดเลยครับ
อืม หลบเฉยนะตกลงตัวนี้
ชัดเจนครับ
หลบเฉยตกลง
ตาถูกแล้วครับมามึงจะ
ในทุ่งนั่นแหละ
โอเคครับ
อืม
แต่หมดนึกว่าของ
อืม
ชัดเจนครับ
ปลาในทุ่งทุกคนอืม
บองแวงเลยครับว่าเปียกครับ
อืม
ได้แล้วครับพี่
ได้ได้ สรุปเรื่องเมียเนาะสรุป
เต็มปืดเลยครับ สรุปแต่บ่อนี้ชัดเจนครับไม่ต้องเดินแล้วครับชัดเจนเปง
ไป